วันนี้ถือเป็นอีกวันสำคัญทางการเมืองนะคะ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกมาเป็นเวลา 8 ปีเต็มนะคะ แต่ก็ยังมีถกเถียงกันในข้อกฎหมายนะคะ ว่าการนับวาระ 8 ปีเริ่มจากเมื่อใดกันแน่ โดยมีอยู่ทั้งหมด สาม สูตรนะคะในการนับก็คือนับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากรัฐธรรมนูญประกาศใช้ แล้วก็นับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่พลเอกประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งครั้งแรกของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะคะ ซึ่งทั้ง สาม สูตรนี้นะคะ ก็ยังไม่มีการตีความชี้ชัดว่าเริ่มนับจากปีใดกันแน่นะคะ ในเวลานี้สำหรับวันนี้ก็ยังคงมีการประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติโดยพลเอกประยุทธ์เป็นประธานที่ประชุมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็มีท่าทีที่นิ่งเฉยนะคะ แต่อีกบุคคลหนึ่งนะคะที่ถูกโฟกัสทางการเมืองก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่วันนี้ก็มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มนะคะ หลังจากสื่อได้ถามถึงกรณีการเป็นนายกรักษาการนะคะ เพราะว่าจากรายชื่อแล้วพลเอกประวิตรจะขึ้นเป็นนายกรักษาการ หากพลเอกประยุทธ์จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้วินิจฉัยนะคะ โดยในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ จะมีการประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตามวาระสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ คาดว่าจะมีการนำวาระของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ เข้าสู่ที่ประชุมด้วยว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องคำร้องวาระ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ไว้วินิจฉัยหรือไม่นะคะ และถ้าหากศาลรับนะคะ จะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ต่อไป อันนี้ก็เป็นในส่วนของอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ตลอดระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ พลเอกประยุทธ์ก็มีท่าทีที่นิ่งนะคะ เมื่อสื่อถามถึงเหตุการณ์ยุบสภา สื่อถามถึงเหตุการณ์การจะดำรงตำแหน่งนายกต่อไปอย่างไร หลายๆคำถามนะคะ พลเอกประยุทธ์ก็ใช้วิธียิ้มและนิ่งนะคะ พร้อมกับให้โฆษกรัฐบาลนะคะ เป็นผู้ชี้แจงแทนว่าตนเองนั้นนะคะ ก็จะรับคำวินิจฉัยของศาล เคารพคำวินิจฉัยไม่อยู่เหนือกฎหมายนะคะ แล้วก็ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นายกได้ให้ทางโฆษกรัฐบาลเป็นผู้ชี้แจงแทนนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ รองนายกวิษณุเครืองามนะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีกับวาระอะไรต่างๆนะคะ อาจารย์วิษณุก็ได้กล่าวข้อกฎหมายว่าพลเอกประยุทธ์นะคะ ยังคงดำรงตำแหน่งนายกต่อไปนะคะ หากศาลยังไม่มีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ แต่สุดท้ายแล้วหากศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะก็ยังเหลือตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ที่พลเอกประยุทธ์นั้นยังคงมาร่วมประชุมครม.ได้หรืออะไรต่างๆ แต่ก็จะอยู่ภายใต้อำนาจของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่เป็นนายกรักษาการนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการมองว่าแล้วครม.จะสามารถดำเนินกิจการอะไรใดๆได้หรือไม่ รองนายกวิษณุที่เป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายก็ได้ระบุนะคะว่าอำนาจของครม.ยังคงมีนะคะเพราะว่าครม.ไม่ได้หายไปแม้จะมีการยุบสภาหรือนายกไม่อยู่แล้วก็เป็นแค่เพียงตัวบุคคลของนายกนะคะแต่ว่าครม.ก็ยังคงอยู่สามารถมีมติครม.ต่างๆได้วาระของนายกหรือการยุบสภานั้นก็จะไม่ส่งผลต่อครม.นั่นเองค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่รองนายกวิษณุนะคะได้ให้เหตุผลทางข้อกฎหมายไว้นะคะอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่มีการ on focus ถึงก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะที่จะมีการ on focus ว่าจะมาเป็นนายกสำรองในอนาคตหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์หรือไม่นะคะซึ่งคุณอนุทินนะคะก็แสดงท่าทีที่ทุกอย่างก็ยังคงให้เป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการตีความและวินิจฉัยออกมานะคะแต่คุณอนุทินเองก็มีท่าทีที่ไม่ได้ปิดช่องตัวเองที่จะเป็นนายกนะคะแต่ว่าทุกอย่างก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการ เช็คจากกระแสข่าวในวงคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีความเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์นั้นก็จะสามารถฝ่าอุปสรรค แปด ปีนี้ไปได้และยังคงนั่งนายกรัฐมนตรีได้ตามปกติจนกว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในครั้งหน้านะคะซึ่งก็คาดว่าพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงอยู่ในดำรงตำแหน่งวาระนายกต่อไปอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนในฝั่งในรัฐบาลนะคะแม้แต่คนบนตึกไทยคู่ฟ้าเองก็เชื่อว่านายกจะสามารถฝ่าวาระ แปด ปีนี้ไปได้นะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาดนั่นเองค่ะ สำหรับบรรยากาศภายนอกทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะก็มีกลุ่มมวลชนนะคะที่จะมาปักหลักชุมนุมกันหลากหลายกลุ่มนะคะเพื่อทำการขับไล่พลเอกประยุทธ์ในวาระครบรอบ แปด ปีนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งเราจะรายงานสถานการณ์ในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ